ฟ้า
เฮ้ย
ใครเป็นตอนนี้ให้เป็นราชานะเป็นราชา
ต้องเล่น
ใช่ใช่ใช่
แล้วเล่นตัวเดิมด้วย
นัดกูขอร้องวิ่งฉีกออกไปได้ก็ฉีกออกไปซะ
ได้
ไม่ใช่ฉีกออกไปแล้วเรายังวนกลับมาอีกแล้วก็มาโดนแผล
ไหนขอแปลงร่างดิกลายเป็นรถมอเตอร์ไซค์
มันกลายเป็นจักรยานเนอะเมื่อกี้เห็นถือรถจักรยานอยู่ ต้องล็อกปะ เฮ้ยไม่ล็อกว่ะ
เฮ้ยราชามันอยู่ตรงหน้าโรงงานอ่ะมันกำลังไปตรง
ไหนวะ
มันกำลังเปิดกล่องอยู่ โอ้ปวดแขว
มาแล้ว มาแล้วระวังนะพี่จี้โอ้ยแหลก โอ้ยแหลกอย่างนี้แสดงว่ายังไม่ได้รีไม่ได้รีโทรศัพท์เลย เอาแล้วโดนเฉย
อย่างนี้ควรเพราะอะไร
โทษมึง
พยายามไม่ก็ได้เอ้า โอ้ยชี้หายละ
<laughs>
มีคนพูดมาเข้าพูดมีคนพูดเข้าไหม
น้องนัตโตะระวังนะคะ
ฮะ
พี่อย่าพูดชื่อนั้นดิ
โอ้ยแหลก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 
กินดอบลินไปแล้วเด้อ
โอเคเอาน้ำหอมไหม
ก็ยัง
เดี๋ยวจองให้ละกัน
กูไม่ไหวแล้วไอ้เนี่ยแต่มาที่นี่
เออ
เอาแล้วแล้วแจกกันบล็อกถึง
เออพอแปลงร่างมาปุ๊บกูปิงเลยเออ
XCX ทุกวัน อ้าว
แล้วมีใครแย่งข้ามไหม
ไม้เหรอ ไม้แบบใด
ชาลต่าง
โอ้ย
เต้นกับพวกคอมฮูเล่ ราชารวยมากค่ะ <laughs> มีตังค์อยู่100 กว่าบาท เอาเอ้ยราชาอย่าโลกดิเฮ้ย
เอาไปพังไม้
อะไรไม่ได้โลกเลยก็ตัวแบบใจเย็นๆแล้วได้ช่วยเจ้าชายเสร็จแล้ว จะเอเมอรัล
เอาน้ำหอมเพิ่มไหม
ยัง
ฝั่งนี้ปั่นกันแซบ
กูทำไมมันปิงอย่างวะเนี่ย
อ๋อ
กีซ่าฝั่งนี้ปั่นกันแซบมากนะ
มึงทำพี่ไหม
ผ่านแค่
โอ้ยนี่เหรอนี่เหรอจูแบบไอ้นี่
เฮ้ยต้องเข้าใกล้กว่านี้อีกนิดนึง กูไม่ถึง เออมึงกินล็อบบี้ด้วยยังไงมึงก็ลงเดิมบอกไม่เกิดกูตีโดนอะ
อย่า เออ โอ้พี่จี
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะ นัดมีของให้ โอ้
อ่ะ
อะไรครับนะ เพื่อนเพื่อนมีบงห้านะเพื่อนเพื่อน
แล้วแพทที่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังมึงอะ กูจะบ้า
อย่าเพิ่งบ้าอย่าเพิ่งบ้ามีสติมีสติ
มึงอะมีสตินัด
ก็ให้ก็จู้ใจเย็นอยู่
โอ้ยค้างค้าง
เอาแพทแม่งโบไทยอีกกินเหล้าไม่ได้ ใครสอนแม่งโบไทยในโมในพาลอต จะไปด่าคนสอน
คนจีนป่ะ
เออ มีนาฬิกาให้เอานาฬิกาไหม
อย่าเพิ่ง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 ยังไม่ได้กิน มีอยู่มีอยู่
อย่าทำอะไรงั้น
เอ้า เปิดกดรายการแล้ว
อุ้ย
นาฬิกายังนาฬิกาอยู่ที่เดิมอยู่
อยู่ที่เดิมอยู่
ไม่ได้เดี๋ยวแล้ว
ระวังนะคะ อย่าใกล้กำแพงมากนะพี่จี้
เนี่ยมันเดินมองตา
อยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไงพี่
ไม่ไม่ถึงนอนตั้งไม่ถึงนอนตั้ง
เออกูตุบเลย มีน้ำหอมให้
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยากได้ก็วิ่งมาเกแลนเอาเอง
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา
เอ้าอุตส่าห์จะดีโดนโอ้จะดีโดนผู้ติดตามมาสักหน่อย
ถอนเข็มกันฉาบ
มึงใช้นาฬิกาไปไม่ได้มึงกดมาตัวเลยนะ
เต้นกับพวกเกย์หูเล่ ราชาน้ำหอมอยู่นี่
โอเคจะได้ใช้หรือเปล่าจะได้ใช้หรือเปล่า
ต้องใช้ให้ได้อะบังคับ
ได้ใช้อยู่ บังคับใช้
โอ้ยบังคับใช้กฎบังคับใช้มาตรา1
อ้าวเขาตอบไปไหนวะ
ภาพไปไหนวะ เขากดผิดวะ โอ้ราชากูไปนู่นแล้ว
เปลี่ยนที่จูดีกว่า อย่ามาอย่ามา
มันก็ต้องเปลี่ยนที่จูเจอตัวนะมันก็ต้องขี่เปลี่ยนรถตลอดปะ
ว้ายพี่จี้ อ้าวในบอกเปลี่ยนที่จุกเปลี่ยนกี่โมง เปลี่ยนแบบใด
เปลี่ยนก็กลับมาไงเปลี่ยนชั่วคราว
โอ้ย ยังมีน้ำคำอยู่ไหม
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
มีปลอกแขนให้นะถ้าวิ่งมาได้ก็มาเอา จะไปก็ไปไกลๆเลยมึงจะมาสต็อกตั้งควยอะไรแล้วโอ้ย
อะไร อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
โอ้ยกูจะบ้า
เพิ่ง
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ กูจะบ้า ไม่ไหวแล้วบ้าแล้ว